โชคดีนะเนี่ยเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะอ้าว
ร้องเลยเมื่อกี้หนูก็เป็น
นี่นี่องค์ลงเลยนะน่ะองค์ลงพี่เขาเลยนะน่ะ อืม นี่องค์ลงอาจารย์อาจารย์อาจารย์เดชเลยนั่นน่ะมาน่ะ ใช่ไหม เออองค์ลงเลยน่ะ
หน่อยเดินสิหน่อยมาเดิน มาเดินสักหน่อยสามรอบก็ได้มา
อ้าวเมื่อกี้ได้บ้านได้รถได้อะไรเดินยังอ่ะเดินอีกสามรอบดิ
มันมีอุปสรรค มารมาผจญ
ไปท่านบอกว่าเดินรอบท่านเหมือนท่านคุ้มครองให้เรารอบทิศน่ะ เห็นไหม ชื่อพ่อร่ำรวยพ่อร่ำรวยขออะไรได้ขอได้เลยพี่เนี่ย เดินแล้วขอท่านไปด้วย